ใช่ค่ะ หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว
ใหม่ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุด
ซีรีส์ใหม่ซีรีส์ S ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลัง
ชื่อรุ่นว่าอะไรนะพี่โบ
S21 ใช่ไหมคะมีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
3 รุ่นเนาะพี่แนนเนาะ
สามรุ่นด้วยกันเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาพูดสเปคคร่าวๆแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้เป็นโปรโมชั่น pre-order นั่นเองนะคะลูกค้า
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงตอนนี้นะคะก็คือมีผ่อนกับบัตรอะไรได้บ้าง แล้วก็สเปคอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่บูจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัว accessory ตัวใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวแถม
Galaxy Buds
บัตรโปร
Buds Pro นั่นเอง วันนี้อาจจะเจอกันเช้าเช้าอากาศก็หนาวเนาะพี่นะเนาะ
ใช่ค่ะอากาศเย็น
เริ่มหนาวเย็นๆ2 วันที่ผ่านมา
ๆใช่ค่ะ ก็ อากาศหนาวๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเรานะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เรามีตัวใหม่มาแนะนำเนาะก็เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราเอาตัวเครื่องมาให้ผู้ชมดูเลย อันนี้ชื่อรุ่นว่า S21 นะคะ เป็นตัว Ultra แล้วก็ตัว Plus นะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวธรรมดา เป็น S21 ธรรมดานะคะใช่
อีกรุ่นหนึ่ง ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะ มันเป็นล็อต pre-order นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถจองแล้วก็รับสินค้าได้ในวันที่เท่าไหร่นะพี่โบ
รับสินค้าวันแรกคือวันที่ 27 มกรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ รับได้ยาวๆถึงเดือนหน้ากันเลยทีเดียวค่ะรอบนี้นะคะ
ใช่ แต่จองก็ยาวเนาะประมาณ2 อาทิตย์เนาะพี่เนยเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี
ให้เวลาลูกค้าจ้องหรือว่ายังไงลูกค้าไม่สะดวกลูกค้าดูสเปคคร่าวๆในอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเดินกันเลยอะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบ ไม่เป็นพิธีการเท่าไหร่เนาะเล่นๆเล่นๆเมาส์มอยเฉยๆนะคะเผื่อบางท่านยังไม่เคยเห็นตัวเครื่องนะคะ
ใช่เมาท์มอยคุยกันเช้าๆอะไรอย่างเงี้ย
ใครเปิดไลฟ์นี้มาดูนะคะ ก็ดูได้เลยนะคะ เราสามารถสั่งจองออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีหลายรุ่นเข้ามานะคะ ทั้งตัว S21 นะคะ มีความจุที่เป็น 128 จิก
28 จิก25แล้วก็256จิกนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะด้วยค่ะตอนนี้ยังไม่เต็มใช่ไหม
ใช่
สำหรับตัว 256 น่าจะยังมีอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ตัวสามตัวนี้ก็คือรองรับ 5G
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด3 ตัวเลยไม่แยกรุ่นแล้วนะคะตอนนี้เนาะ
แล้วก็ตัวที่โชว์นะคะ จะเป็นตัว plus ก็คือประมาณนี้หน้าจอค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือหน้าจอมันก็จะไม่ ยังไงอะ ความใหญ่ความอันนี้จะไม่ห่างกันมากเนาะพี่แนนเนาะ
ใช่ค่ะ ต่างกันนิดเดียว
ต่างกันนิดนึง
6.7 6.8 ระหว่างตัวที่เป็น Plus กับ Ultra นะคะ
ใช่ พัทกับอัลต้านั่นเองนะคะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของตัว Ultra นะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันคร่าวๆนิดนึงก่อนเนาะ ก่อนจะไปที่โปรโมชั่นนะคะ ก็เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะคะ จะเป็นตัว S21 ตัว 5G นะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ความจุนะคะ จะมีอย่างที่แจ้งเลยก็คือ 128 จิก แล้วก็ความจุ 256 จิกนะคะ
ก็คือเป็นแรม8นั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ แรม 8 นะคะ หน้าจอเรานะคะ ตัวเล็กเริ่มแต่ตัวเล็กไปจนถึงตัว Ultra เลยค่ะ เป็นตัว Dynamic AMOLED 2X นะคะ ซึ่งให้ความคมชัดหน้าจอสูงมากนะคะ ขนาดหน้าจอ 6.2 นิ้วค่ะพี่บู แล้วก็แบตเตอรี่ของตัวเล็กนะคะ
อืม
ของเราก็เยอะมากๆค่ะ 4,000 มิลลิแอมที่สำคัญคือรองรับ fast charge ค่ะ 25 วัตต์เช่นกันนะคะ
อ๋อ
มีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะคะ เป็น IP68 เช่นเคยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะก็จะเป็นใส่2ซิมได้เหมือนเดิม แต่ว่าจะไม่มีในส่วนของ SD card แล้ว
card เพราะว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ากังวลว่ามันจะเต็มลูกค้าไม่ต้องกังวลเพราะเราก็มีการเก็บ SD card มันมีโอกาสที่จะเสียเนาะพี่แนนเนาะ
เสียหายได้ใช่ค่ะ
เสียหายได้เราสามารถเอาตัวรูปภาพหรือว่าพวก ตัว
ไฟล์งานต่างๆหรือเพลง
ไฟล์งานอะไรเงี้ยเราไปฝากไว้ใน OneDrive Google Drive หรือว่า OneDrive ได้เลยนะคะตัวนั้นจะแบบ
ที่ Google ใช่ เพราะฉะนั้น
มันยังไงมันปลอดภัยกว่า
ใช่ค่ะ มันปลอดภัยกว่า แล้วก็กันแบบไฟล์สูญหายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่า refresh rate ของเขานะคะ ก็สูงสุดถึง 120 เฮิรตซ์กันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นการปรับค่าอัตโนมัติให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะก็คือถ้าเป็นตัว S 20
21
20เอ้ย21กับ S 21 Plus ก็จะเป็นปรับตั้งแต่ที่เป็น
ใช่ค่ะ
10 เฮิร์ตถึง 120 เฮิร์ตก็คืออัตโนมัตินะคะลูกค้าแล้วก็ถ้าเป็นตัว Ultra ก็จะปรับตั้งแต่ 48 เฮิร์ตถึง 120 เฮิร์ตแล้วแต่เราดูหน้าจอนั้นๆเขาจะปรับให้ลูกค้าอัตโนมัติเลยตัวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็สีของตัวเครื่องที่วางจำหน่ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว สีม่วงเป็นเอาง่ายๆเลยสีม่วงนะคะ
อ่า
สีเทาแล้วก็สีชมพูนะคะ3 สีด้วยกันนะคะ
อืมใช่
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเขาเรียกว่าอะไรรองรับในเรื่องของ HDR10 Plus ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโหมดที่เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่เดี๋ยวส่วนโหมดกล้องเนี่ยเดี๋ยวเราไปไว้คลิปหน้าเนาะ เพราะมันจะรายละเอียดมันจะเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันให้น้องลองเล่นดูว่ามันมีโหมดอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆก่อนนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะพี่บู S21 ตัว Plus ค่ะ 5G ค่ะ
S21 ตัว Plus 5G ตัวนี้ก็จะเป็นมาพร้อมกล้องหลังที่เป็น 3 ตัวด้วยกันนะคะลูกค้าก็คือจะเป็น Ultra Wide Lens Wide แล้วก็ Tele นั่นเองนะคะก็คือเรียงเลย 12 12 แล้วก็ 64 นั่นเองนะคะแล้วกล้องหน้าเขาก็ให้ความละเอียดมาถึง 10 ล้านพิกเซลแต่ลูกค้าไม่ต้องว่าตัวเลขเล็กตัวเลขอาจจะน้อยเนาะ10 ล้านลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะตัวนี้ว่า
ว่ามันจะต้องไม่ชัด
มันจะไม่ชัดมันชัดแน่นอนเพราะตัวนี้มันจะเป็น
ตัว
Dual Pixel แล้วก็เป็น
เซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่ auto focus ให้ลูกค้าด้วยนะคะตัวนี้
เซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นมันดียังไงคะพี่บู
เซนเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นมันทำให้เราเก็บรายละเอียดภาพได้มากขึ้นรายละเอียดข้างในอะค่ะเวลาเราซูมดูอะค่ะลูกค้ามัน
ภาพไม่แตก
ภาพไม่แตกไม่น้อยนั่นเอ
ลดการ noise นะคะ
ง
ลดการ
ใช่
noise ของตัวภาพนะคะให้ภาพที่คมชัดนะคะ
ใช่ค่ะ
สีสันสดใส
ใช่ค่ะถึงตัวเลขมันจะน้อยแต่ดูแล้วตัวเลนส์กล้องมันใหญ่ขึ้นมันจะทำให้ภาพนั้น
ภาพที่ได้อะค่ะคมชัดมากขึ้น
คมชัดแล้วก็รายละเอียดได้เยอะขึ้นเก็บรายละเอียดได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
นั่นเองแล้วก็แบตเตอรี่เขาให้มาถึง
เพิ่มขึ้น
4,800 มิลลิแอมป์นะคะแล้วก็เป็น super fast 25 วัตต์ด้วยนะคะตัวนี้หน้าจอเป็น 6.7 นิ้ว
จอใหญ่ค่ะ
Dynamic AMOLED 2X นะคะ ตัวนี้รองรับได้ถึง Full HD Plus นะคะ ลูกค้าแรม 8 เหมือนกัน ความจำมี 2 ขนาดเหมือนกัน ก็คือ 128 กับ 256 นั่นเองนะคะ
เลือกได้เลยค่ะนะ
โอเคใช่แล้วก็สีเขาก็ให้มา 3 สี
สามสีเช่นกันแต่ว่า
สีม่วง สีดำ แล้วก็
ตัวอีกสีหนึ่งจะเป็นสีเงินค่ะ สีเงินก็คือสีนี้เลยค่ะ สีนี้เลยค่ะ ขอบก็จะเป็นสีเงินเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวต่อไปเป็นรุ่นตัวท็อปสุดนะคะ ชื่อรุ่นว่าตัว S21 Ultra นะคะ ตัวนี้ก็รองรับ 5G เช่นกันค่ะพี่บู แต่ว่าตัวนี้นะคะใส่ความละเอียดของตัวกล้องหลักนะคะ มาอยู่ถึง 108 ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวนะคะ การซูมของเขานะคะ ซูมได้ 100 เท่ากันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะถ้า
ตัวนี้มันเพิ่มเลนส์ขึ้นมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเลนส์ tele ดีไงคะ
tele ปกติอะของเรามี tele อยู่แล้วค่ะลูกค้าอะแล้วก็ตอนเนี้ย เขาเพิ่ม tele มาอีกตัวก็คือเป็น tele คูณ10นั่นเอง มันจะมีประโยชน์ยังไงก็คือตัว tele คูณ10นะคะลูกค้าเวลาเราซูมภาพอะค่ะ ของเรามันจะมีโหมดล็อกซูมด้วย มันจะทำให้ภาพที่เราซูมออกมา
ใช่ค่ะ
ได้ภาพที่คมชัดและละเอียดมากขึ้นนะคะตัวนี้
ก็คือนิ่งขึ้นนั่นเองใช่ค่ะ
นิ่งขึ้นเพราะว่าปกติถ้าใช้การซูมมันจะต้องใช้ขาตั้งกล้องใช่ไหมคะ ตอนนี้
อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ใช้มือของเราซูมได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราทดลองเล่นกันมาแล้วเนาะพี่แนนเนาะ
ใช่ค่ะเราถ่ายระยะไกลๆเลย ตอนนี้ก็สามารถได้ภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง่นะคะ
ใช่ ใช ค่ะ
แล้วก็หน้าจอของเขานะคะ ตอนนี้ก็แตกต่างจากเมื่อกี้เล็กน้อยก็คือขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะคะ หน้าจอเป็นความละเอียดเป็น Dynamic AMOLED 2X เช่นกันนะคะ
ใช
ตัว่นี้นะ แล้วก็กล้องหน้านะคะอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลนะคะ อันนี้ลองเล่นแล้ว ลองถ่ายรูปลงเฟซแล้วสวยจริงๆเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของความจุนะคะ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งเป็นตัว 128 จิกค่ะ 256 จิก แล้วก็สูงสุดเลยค่ะ เป็นตัวความจุ 512 จิกนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของแบรนด์เราเลยเนาะที่ให้แรมมาถึง
ใช่
16 จิกกันเลยทีเดียว
6จิก ใช่ค่ะ
นะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนสีตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีส่วนของตัวสีดำและก็สีเงินนะคะ
สองสีนี้
สองสีตอนนี้ก็ทั้งสองสีก็ยังมีให้เปิดจองกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เงื่อนไขการจองก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ก็คือจองเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสามารถจองออนไลน์ก็ได้หรือว่าเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
จอง 2,000 บาทพร้อมบัตรประชาชนนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้มีอะไรบ้างคะพี่บู
ก็สิ่งแรกที่ลูกค้าจะได้นะคะ ถ้าลูกค้าจอง S21 Ultra นะคะ ลูกค้าจะได้ตัว Galaxy Buds ที่เป็นบัตรโปรตัวใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว Smart Tag Smart Tag ก็คือจะเป็น
เอาไว้ทำอะไรดี
เหมือน
ติดตามของหายติดตามสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดของหาย สัตว์เลี้ยงหรือว่าเราห้อยกับสุนัขหรือว่าแมวเราอะไรเงี้ย
ไว้ในรถก็ได้ อันนี้เหมาะมาก่ๆๆเลยว่าจะไปลองใช้ดูนะ
ใช ใช่ค่ะแล้ว
ตัว Smart Tag
ก็ พิเศษถ้าลูกค้าจองผ่าน SES หรือว่าExperience Store ของทาง Samsung นะคะ ลูกค้าจะได้แถมเป็นตัวหัวชาร์จนั่นเองเนาะหัวชาร์จ 25 วัตต์
ใช่ค่ะ 25 วัตต์ ตัวนี้จะไม่ได้มีแถมมาให้ในกล่องนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะแถมให้เฉพาะล็อต
ใช่
pre-order เนาะ
Pre-order ที่เฉพาะแบรนด์ช็อปเท่านั้นด้วยนะคะตัวนี้ใช
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น่ก็สรุปก็มีตัวหูฟัง Galaxy Buds Pro เดี๋ยวพี่บัวบอกว่ามันดียังไงนะคะ แล้วก็ตัว
ใช่ค่ะ
ตัว Smart Tag ตัวนี้แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นตัวอะแดปเตอร์นั่นเอง
แต่ถ้าจองกับเราล่ะพี่บูจองกับเราพิเศษยังไงคะหนึ่งเลยค่ะมีประกันเครื่องซอฟต์แวร์ให้ลูกค้า2 ปีไปเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ประกันอื่นๆก็ปกติพื้นฐานค่ะประกันอุปกรณ์6 เดือนอะไรต่างๆเนาะประกันเปลี่ยนเครื่องด้วยนะคะแล้วก็มีของแถมหน้าร้านในต่อที่2ให้ลูกค้าเลือกนะคะก็คือจะมีในส่วนของเลือกระหว่างหูฟังหรือลำโพงบลูทูธนะคะ1ชิ้นแล้วก็เป็นตัว
อืม
power bank นะคะตอนนี้สิทธิ์ยังไม่เต็มนะคะยังมีอยู่ ต่อที่3ค่ะสำหรับลูกค้าที่จองเป็นคนแรกแต่ว่าอันนี้ใช้สิทธิ์ไปแล้วคือการแถมกระเป๋าเป็นกระเป๋าล้อลากเนาะ แล้วก็ต่อที่4เป็นต่อนี้จะเป็นในเรื่องของการผ่อน 0% กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะคะมีกสิกรกับ Citibank นะคะ 0% 10 เดือนแล้วก็แบงก์อื่นเป็น 0% 6 เดือนนะคะเป็นของกรุงศรี First Choice KTC และไทยพาณิชย์เนาะต่อที่5เป็นรับส่วนลดนะคะ 15% ของพี่บู accessory เนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเคสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ไม่จำกัดจำนวนชิ้นเนาะรวมถึงต่อที่6นะคะเป็นในเรื่องของการส่วนลดค่าเครื่องเปิดเบอร์ของเรานะคะสูงสุด
อืม
6,000 บาทนะคะต่อที่7ยังไงคะพี่บูอันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจในส่วนของส่วนลดค่าเครื่อง trade-in
ก็คือ trade-in ได้สูงสุดถึง3เครื่องด้วยกันนะคะลูกค้าต้องนำตัวเครื่องที่ลูกค้าใช้งานอยู่หรือว่าไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเช็ค
ต้องการแลกเป็นส่วนลดเอามาเช็คก่อน
มาเลยเอามาเช็คก่อนว่าได้เกรดอะไรก็จะได้บวกเพิ่มแต่บางรุ่นก็จะมี บางรุ่นก็จะมี top up ให้ลูกค้าด้วยเนาะ
เพิ่มเติมนะคะถ้าวันนี้ลูกค้าเป็นลูกค้ากลุ่มลูกค้าเก่าที่ใช้ซัมซุงอยู่ไม่ว่าจะเป็น
เพิ่มเติม
Series S8 S9 S10 นะคะ Note 8 Note 9 Note 10 แล้วก็ลูกค้ามีความสนใจที่จะดูตัวใหม่เป็น S21 ตัวใหม่เนี่ยเนาะ
อ่า
ลูกค้าสามารถถือเครื่องเข้ามาแล้วให้เราลองเช็คตัวเครื่องก่อนได้ว่าเครื่องลูกค้าค่ะมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะจะได้ลดตัวเครื่องเพิ่มเติมเนาะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่
สมมุติลูกค้าถือมา3เครื่องเป็น S8 S9
เก้าสิบอ่า
S10 สมมุตินะคะจะได้ราคาทั้ง3เครื่องเลยนะพี่บูแต่ว่ามันจะมี
ใช่ค่ะ
top up ก็คือเป็นบวกราคาส่วนลดเพิ่มอีก 3,000 บาทด้วยนะสมมุติ3เครื่องนี้ลูกค้าได้สัก 20,000 ละ
อ่า
เท่ากับว่าลูกค้ามีรุ่นที่ร่วมรายการก็จะได้เพิ่มอีก 3,000บาทนั่นเอง
พัน ใช่ค่ะก็คือต้องเลือก
นะคะ
top up แค่เครื่องเดียวเท่านั้นแต่ว่าส่วนลดค่าเครื่องที่
ของแต่ละเครื่องก็ตามที่จะประเมินจริงๆ
แต่ละเครื่องก็ตามที่เราเช็คเกรดประเมินนะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ เผื่อใครมีเครื่อง รุ่นพวกนี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็ต้องการที่จะ
ใช่
trade-in แล้วก็ยังไม่รู้ราคาลองเอามาเช็คเครื่องก่อนได้นะคะของเราให้ส่วนลดเนี่ยสูงสุดเลยนะพี่บูสูงสุดถึง
อืม
35,000 บาทเลยทีเดียว
อืมเยอะมากเนาะ
ราคาเครื่องบางรุ่นยังไม่ถึง 35,000เลยอ่ะ
ยังไม่ถึง35,000เลยใช่
ใช่ค่ะถ้ามีเครื่องที่ร่วมรายการลูกค้าก็ลองมาติดต่อหน้าช็อปแล้วก็ลองเช็คเครื่องดูก่อนได้นะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยว สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าตัวของแถมตัวใหม่ที่เราเรียกว่าตัว Galaxy Buds Pro มันดียังไงนะคะก็คือพูดง่ายก็คือหูฟังบลูทูธเนี่ยแหละค่ะของ
บัตรโปรนั่นเองนะคะ
Samsung ตัวใหม่อะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังพี่บูแนะนำกันดีกว่าว่ามันดียังไงแล้วก็ดีไซน์ประมาณแบบไหนนะคะตอนนี้ค่ะ
ใช่ อ่าจริงๆแล้วดีไซน์ของเขาอาจจะเป็น in-ear นั่นเองเนาะ
ก็จะคล้ายๆรุ่นเดิมใช่ไหม
ใช่ ใช่คล้ายๆแต่ว่าอาจจะ แบบ อาจจะเป็นแบบวงกลมผสมวงรีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันแบบใส่กระชับหูมากขึ้นนะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นหูฟัง wireless ที่มาพร้อมระบบตัดเสียงคือ
ถ้าเสียงรบกวน
N เขาเรียกว่า ANC นั่นเองนะคะ ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดตัวนี้ 99% เลยนะคะ ลูกค้า
เนี่ยว่าไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกมารบกวนเราแล้ว
ใช่ ใช่ก็คือ 1% นี่ก็คืออาจจะแบบได้ยินนิดๆอะหรือว่า
ยังได้ยินอยู่อ่า
ป้องกันเราอะไรนิดนึงเวลาเราเดินข้างถนนอะไรเงี้ยอาจจะได้ยิน
ใช่
แต่ว่าตัวนี้มันก็สามารถ ปรับเสียง รอบข้างเมื่อเราพูด มันจะมีไมค์อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาค่ะ เวลาเราขยับกรามอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดเสียงเพลงของเราเพื่อที่ให้เราได้ยินเสียงพูดข้างนอกด้วย อันนี้ก็คือ เขาสามารถปรับอัตโนมัติได้เลยนะคะ ก็คืออัจฉริยะมากเนาะตัวนี้
ใช่ค่ะก็ มันไม่ต้องไปแบบว่าต้องกดปิดก็เลื่อนแบบเนี้ย
แล้ว ใช่ต้องกดปิดแต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเราพูดออกไปอย่างเงี้ย เสียงเพลงมันก็จะเบาลง ตัวเนี้ยเราสามารถปรับระดับได้นะคะได้ด้วยว่าเราจะให้มันเบาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเรียกว่ามันอัจฉริยะขึ้นนะคะสำหรับตัวหูฟังตัวนี้แล้วก็เสียงดีขึ้นด้วย
ถึง4ระดับเลยใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกันกันน้ำที่เป็น IPX 7 นั่นเองนะคะก็คือกันได้
ก็คือกันได้
1 เมตร 30 นาทีนั่นเอง ถ้า IPX 7 เนาะก็เหมือนเครื่องตัวเครื่องโทรศัพท์ที่เป็น IP67 นั่นเองค่ะ คล้ายๆกัน
ก็คือกันพวกแบบน้ำละอองฟองน้ำ
อันนี้ก็คือลงน้ำได้เลยพี่แนน
เอาลงน้ำได้เลยใช่ไหม
ก็คือ1 เมตร แต่ถ้า X8 มันจะเป็นIP68 มันจะเป็น 1.5 เมตรครึ่งชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ก็เป็น 1 เมตรก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนโทรศัพท์เลยถ้าตัวนี้
อืม
ใช่ แล้วก็เสียงรอบทิศทางก็คือเวลาเราหันเวลาเราดูหนังอะค่ะ เหมือนประมาณเราดูในโรงหนังอะพี่แนนเวลา
อืม
เราหันหน้าหันหัวเสียงมันจะไปตาม
หันหัว
หันศีรษะนะ
หันอย่างเงี้ย หันไปหันมาแบบเนี้ยเสียงมันก็จะไปตามที่เราหันหน้าแบบนี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเสียงรอบทิศทางเหมือนเราไปดูในโรงหนังเลยตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Smart Tag นั่นเองเนาะ
มันดียังไงอะตัวเนี้ย
ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ติดตามอัจฉริยะนั่นเองนะคะ เมื่อ ส่วนมากเขาใช้ในกระเป๋าเดินทางที่เขามีแบบ tag ติดตามตัวประมาณนั้นประมาณเหมือน
อ๋อ ตัวนั้น
tag ของกระเป๋าเดินทางเลยลูกค้าอันเนี้ยใช่ แล้วก็มันมีเสียงเตือนด้วยนะ
เหมาะมากเหมาะมาก
ใช้กับตัว
เราสามารถสั่งให้มันเตือนได้ใช่ไหม
ใช่เวลาเราหาสมมติว่าเราห้อยไว้
หาไม่เจอ
ส่วนมากอะกุญแจบ้านกุญแจรถเราอาจจะลืมเราแขวนไว้อยู่ในภายในบ้านอะเราสามารถหาเจอได้อยู่แล้ว
อ่าอ่า เราเอาไปติดสมมติเราเอาไปติดกับกุญแจรถอย่างนี้แล้วเราหากุญแจรถไม่เจอใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่
เราก็สามารถติดตามได้นะคะ
ใช่โดยตัว SmartThings นั่นเองนะคะใช้การควบคุมโดย ระยะบลูทูธ
ก็มันต้อง4 เมตรไหมอะพี่บู จริงๆมันก็ได้ไกลกว่านั้นใช่ไหม
ประมาณ 120 เมตร
อ๋อ
ใช่ค่ะตัวนี้
เรียกได้ว่าของแถมที่ซัมซุงเอามาแถมรอบนี้ได้ใช้งานได้ใช้ประโยชน์จริงๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยเดียวนะพี่ปูนะ
อืม ใช
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นลูก่ค้า ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดเลยค่ะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเรามีตั้งแต่เปิดเบอร์ลดค่าเครื่องเพิ่มเติมใช่ไหมคะแล้วก็มีทั้งนำเครื่องเก่ามาแลกเป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะซึ่ง
ใช่ อืม
ไอ้นำเครื่องเก่ามาแลกเป็นส่วนลดนี่เฉพาะแบรนด์ช็อปไหมคะ
น่าจะเป็น
ส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะแบรนด์ช็อปแหละใช่ค่ะลูกค้าก็สามารถใช้สิทธิ์ทั้ง2โปรรวมกันได้แล้วก็ยังมีในส่วนของโปรผ่อน
เป็นแบรนด์ช็อปใช่ค่ะ
0% กับบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะสูงสุดถึง10เดือนกันด้วยนะคะตรงนี้นะถ้าลูกค้าไม่จองก่อนแล้ว
ใช่
walk in มาซื้อหน้าร้านไอตัว Galaxy ตัวที่เป็นของ
ของแถมพวก Galaxy Buds Live Buds Plus อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะไม่ก็แล้วก็
แถมอ่ะ
Smart Tag อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ค่ะพิเศษจริงๆอ่ะมันจะเป็นเฉพาะแบรนด์ช็อปเลยแบรนด์ช็อปก็คือ Experience Store ที่ขายเฉพาะของแบรนด์ Samsung เท่านั้นลูกค้าถึงจะได้รับอันนี้คือพิเศษจริงๆนะคะลูกค้าเพราะว่าในกล่องเขาไม่แถมให้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่ค่ะต่อไปลดเครื่อง
ก็จะมีแค่สายอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าจองก็คือได้เลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามเราก่อนได้ที่เบอร์โทร 0876106789 หรือว่าทักมาที่
inbox หน้าเฟซเราก็ได้ค่ะหรือว่าลูกค้าคนไหนที่ดูไลฟ์ของเรา ย้อนหลังลูกค้าสามารถ พิมพ์ ไว้ตรงหน้า ตรงที่ไลฟ์เราก็ได้ใช่ค่ะ
หน้าที่เราไลฟ์ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินมาคอยตอบนะคะก็
ใช่ค่ะหรือลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาแต่อยากจองจริงๆลูกค้าสามารถแบบ
จะยังไงดี
add ไลน์ add หรือว่าทักมา inbox เฟซแฟนเพจ Facebook ของเราได้แล้วก็สามารถโอนตังมาจองได้แล้ววันที่มารับเครื่องก็ค่อยมา
แล้วค่อยมารับเองนะคะอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราจะบอกว่าเรามีสินค้าโชว์ที่เป็นตัวใหม่ S21 21 Plus แล้วก็ Ultra ทั้งหมดทุกรุ่นเลยเผื่อท่านไหนแบบอยากจะลองมาเล่นนะเล่นได้นะคะลองมาเล่นลองสอบถาม
เนาะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ พัด อัลต้า ใช่ ค่ะ ของเราร้านเราก็จะอยู่ตรงข้างช็อปดีแท็กฮอนั่นเองนะคะ
จ้ะเผื่อใครมาไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ว่าช็อปเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอบถามสเปคสอบถามโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งเผื่อฟังไม่ทันในไลน์นี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันน่าจะวันพรุ่งนี้หรือวันศุกร์
อืม
เดี๋ยวจะมีน้องมาไลฟ์ให้ลูกค้าฟังอีกรอบหนึ่งว่าในส่วนของกล้องของเราอะค่ะมันมีในส่วนของ ที่ร้านมีโปร turn เครื่องไหมครับมีค่ะมีโปร turn เครื่องค่ะลูกค้า
เครื่องไหมครับมีค่ะ
turn มีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ ก็คือลูกค้าคะตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเป็นตัว S21 อะค่ะลูกค้าสามารถนำเครื่องเก่ามาแลกเป็นส่วนลดได้เนาะทีนี้ส่วนราคาตัวเครื่องค่ะเราต้องให้ลูกค้าใช่ค่ะถือเครื่องเข้ามาแล้วก็มาเช็คในระบบอีกทีนะคะว่าได้ราคาประมาณเท่าไหร่เนาะแล้วก็มาแลกเป็นส่วนลดได้นะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าใช้เป็น
เช็คจากระบบ
S8 S9 S10 นะคะ Note 8 Note 9 Note 10 เนาะลูกค้าจะมี top up ก็คือบวกเพิ่มอีก 3,000 คือได้แน่ๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
3,000 อยู่แล้ว แล้วก็บวกกับราคาเครื่องลูกค้าว่าได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นลดเพิ่ม
ใช่ค่ะ
สมมติเครื่องลูกค้าตีเป็นเกรด B ได้5,000แล้วก็บวกกับลูกค้าใช้รุ่นที่เข้าร่วมอยู่
ก็ได้ ก็บวกอีก 3,000ก็เป็น 8,000 นั่นเองนะคะก็คือ
อีก 3 เป็น 8,000 แล้วก็ต้องดูว่าลูกค้าดูรุ่นไหนก็ลบจากราคานั้นนะคะใช่แต่ยังผ่อนได้นะ0%อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ปกติเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ก็คือถ้าอันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของ S21 แต่ว่ารุ่นอื่นก็มีแต่อาจจะไม่มี top up ให้ลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะรุ่นอื่นก็คือก็ร่วมโปร trade-in แล้วนะคะก็คือลูกค้าถือเครื่องเข้ามาก่อนแล้วก็ให้ทางหน้าร้านเช็คเครื่องให้ลูกค้าก่อนว่าอยู่เป็นเกรดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
A B C
ใช่ค่ะได้ราคาเท่าไหร่ถ้ารุ่นอื่นจะไม่มี
D แล้วก็ F อย่างเงี้ยค่ะใช่
top up เพิ่มก็คือรุ่นอื่นก็จะได้ราคาตามราคาเครื่องปกติแต่ก็ยังผ่อน0%อะไรอย่างเงี้ยได้ปกตินะคะสำหรับตัวซีรีส์ตัวท็อปอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าสนใจเป็นรุ่นไหนคะ
อ่า
ลูกค้าที่ทักมาสอบถาม ถ้าเกิดว่าเราไลฟ์จบไปแล้วก็ทักมาสอบถามใน inbox อีกรอบก็ได้นะคะเรายินดีตอบแล้วก็มีแอดมินคอยตอบอยู่หลังบ้านด้วยนะ
ใช่ค่ะ หรือค่ะหรือลูกค้า
จ้า
ยังไม่รู้การใช้งานการตั้งค่าอะไรเงี้ยลูกค้าสามารถ inbox มาสอบถามได้เลยเนาะ
ใช่
ในตัว
ค่ะ หรืออยากลองตัวใหม่ก็มาลองได้นะคะมาลองเล่น
อืม ของเราก็มีโชว์เกือบทุกตัวเนาะพี่แนนเนาะ
ใช่เพราะว่าจริงๆโหมดอ่ะมันมีเยอะมากเลยนะที่มันเพิ่มเข้ามาสำหรับตัวใหม่อะค่ะที่เป็น S21 ตัวนี้ใช่ค่ะ
ใช่แต่วันหลังเราอาจจะมาไลฟ์เรื่องแบบแนะนำ feature ต่างๆในตัวกล้องที่มันมาเพิ่มมาใหม่พวกวิดีโอพวกการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปลีกย่อยไปอีกเยอะเลยตัวนี้เราอาจจะทำเป็นคลิปหรือว่าอาจจะแบบไลฟ์หน้าร้านว่า
ใช่จ้ะ ใช่
วิธีการเปิดโหมดการใช้งานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกค้าอาจจะเป็นคลิปถัดไป
โอเคค่ะวันนี้ก็พอประมาณแล้วเนาะเดี๋ยวลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาพบกับน้องอีก2ท่านนะคะเดี๋ยวคอยติดตามดูอีกทีว่าจะเป็นใครเนาะวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย